cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino LJC 18A3 BZ/BX NPN Capacitive Proximity Sensor M18 เซ็นเซอร์ตรวจจับของเหลวระยะ 0-10 มิลลิเมตรนะครับ โอเคครับลองเริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน Arduino LJC 18A3 BZ/BX NPN Capacitive Proximity Sensor M18 เซ็นเซอร์ตรวจจับของเหลวระยะ 0-10 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือตัวนี้สามารถปรับระยะการตรวจจับได้ในระยะ 0 มิลลิเมตรจนไปถึง 10 มิลลิเมตรนั่นเองครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างเล็กน้อยนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานรู้ภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้เลยนะครับต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อยนะครับจนถึงข้อที่ 3 ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งโค้ด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนนะครับ จากนั้นเลือกมาที่เมนูพอร์ต และทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino UNO R3 ให้เลือกเป็น Arduino UNO นะครับ จากนั้นทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนและเลือกมาที่เมนูอัปโหลด เมื่อการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้ว จะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม Cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมานะครับ โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ที่ด้านบนนะครับ จากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือจะกดคลิกเข้ามาที่รูปแว่นขยายอยู่ข้างๆตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น 9,600 นะครับ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้ว จะเห็นได้ว่าในขณะนี้ในหน้าจอ Serial Monitor จะแสดงค่าสถานะสัญญาณขึ้นมานะครับ ในกรณีที่เซ็นเซอร์ตัวนี้ซึ่งเป็นรุ่น BX นะครับต้องย้ำว่าเป็นรุ่น BX ยังไม่ตรวจพบของเหลวนะครับจะมีค่าสถานะสัญญาณคือ1นั่นเองนะครับจะมีสถานะเป็น high ณ ขณะนี้ ซึ่งจะต่างจากรุ่น BY นะครับถ้าเป็นรุ่น BY ในกรณีที่ยังไม่ตรวจพบของเหลว ค่าสถานะสัญญาณยังเป็น0อยู่นั่นเองนะครับ การเขียนโค้ดของ 2 ตัวนี้จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ โอเค กลับมาที่ตัว BX กันต่อ เมื่อเซ็นเซอร์ยังไม่ตรวจพบของเหลวจะมีค่าสถานะสัญญาณเป็น 1 และจะมีข้อความไม่พบของเหลวปรากฏขึ้นมา แต่ว่าในกรณีที่มีของเหลวใด ๆ ก็ตามนะครับ ไปวางอยู่ที่หน้าตัวเซ็นเซอร์อาทิเช่น ในกรณีนี้นะครับ อันนี้คือระยะตรวจจับยังไม่ได้ปรับนะครับยังไม่ทำการปรับ ถ้ายังไม่ได้ทำการตรวจจับนะครับระยะมันจะสั้นมากๆ เห็นได้ว่า อันนี้คือระยะ 0มิลลิเมตรนะครับ ก็คือแบบแนบชิดเลยเมื่อมีการตรวจพบของเหลวนะครับ จะมีไฟสถานะติดขึ้นที่ด้านหลังของตัวเซ็นเซอร์ด้วยนั่นเองนะครับ และเห็นได้ว่าเมื่อสักครู่นี้ในหน้าจอ Serial Monitor ค่าสถานะสัญญาณนะฮะจะเปลี่ยนจาก 1 เป็น 0 และจะมีข้อความตรวจพบของเหลวปรากฏขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับโอเคไปกันต่อ เราสามารถผู้ใช้งานสามารถเพิ่มระยะการตรวจจับได้อย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้จะเห็นได้ว่าไม่สามารถตรวจจับแอลกอฮอล์ที่อยู่ด้านในภาชนะได้นะฮะให้ผู้ใช้งานทำการปรับหมุนตัวต้านทานอยู่ด้านหลังตัวเซ็นเซอร์ครับที่เป็นน็อตสกรูตรงนี้ ให้ผู้ใช้งานทำการหมุนเพิ่มระยะครับให้หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาจะเป็นการเพิ่มระยะการตรวจจับขึ้นนั่นเองจริงได้ว่าอันนี้ระยะไกลตอนนี้ระยะตรวจจับเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ1เซนติเมตรใช่ครับก็คือ 10มิลลิเมตรนั่นเองก็คือระยะสูงสุดของมัน และเมื่อทำการตรวจหาของเหลวผ่านภาชนะ ก็จะสามารถตรวจจับของเหลวผ่านตัวภาชนะได้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ